สวัสดีทุกคนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำเป็นบาร์บี้ที่มีชุดเปลี่ยนเยอะๆ หรือบาร์บี้เปลี่ยนชุด หรือตุ๊กตาเปลี่ยนชุดนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าราคา big sale เหมือนเดิมครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่ามีแบบไหนกันบ้างนะในคลิปนี้ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์วิดีโอกันเยอะๆด้วยนะครับ แบบที่หนึ่งครับจะเป็นบาร์บี้เคลแลนนั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีให้สะสมหลายสีหลายแบบมากๆครับอ่ะ detail เบื้องต้นนะ พี่อาจจะไม่ให้ดูรายละเอียดอะไรมากมาย แต่จะพยายามให้ดูว่าแต่ละแบบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอ่ะก็จะมีเป็นบาร์บี้เจ้าหญิงหนึ่งตัวนะ makeup ก็จะประมาณนี้ครับ มีชุดให้ แล้วก็มีชุดแถมให้ด้วยอีกสองชุดนะ แล้วก็ในชุดมีไม้แขวนเสื้อให้ด้วยครับ หวีอ่ะ เคแลนนะครับ ตัวนี้มีหูหิ้วให้ด้วย มีหลายสีอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับบาร์บี้เคลแลนอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูเบื้องต้นแล้วกัน สีที่สองครับ เป็นสีออกสีส้มโอรส สีสวยนะ กล่องสวยมากรุ่นนี้ หมดของหมดไปนานครับ แต่ตอนนี้พร้อมส่งแล้ว รีบมาจับจองสั่งซื้อกันก่อนสินค้าหมดนะ ชุดแถมให้สองชุดเหมือนกันเลย และชุดราตรีเนี่ยสวยมาก เมคอัพสวย นี่นะครับ สำหรับบาร์บี้เคลแลนเนี่ยตอนนี้ราคา big sale นะอยู่ที่กล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับอ่ะแคปหน้าจอได้เลยนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอง มีหลายแบบนะครับตัวนี้ จะดูแบบเพิ่มเติมเนี่ยเข้าไปดูได้ใน Facebook เลยนะ ต่อมาครับแบบที่สอง แบบที่สองจะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็น Barbie Beauty นะครับ Barbie Beauty Shine รุ่นนี้เป็นบาร์บี้กล่องสีชมพูนะครับ รุ่นกล่องสีชมพู ราคาพิเศษเลยเพียงกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับรุ่นนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ มีชุดแถมให้ มีรองเท้าให้พร้อม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรุ่นนี้เป็นงานข้อต่อด้วย ผมหนาสวยครับ งานตาแก้ว มีหลายแบบเช่นกันนะ ตัวนี้มีหลายแบบเช่นกันนะครับ ดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ใน Facebook เลยสำหรับบาร์บี้กล่องชมพูหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับ ผมหนาสวย ต่อมาครับ บาร์บี้นี่เลย Modern Pretty Girl นะครับ บาร์บี้ห่วงยาง รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นงานข้อต่อแขนนะครับ แล้วก็เมคอัพเนี่ยสวยมากนะผมไฮไลท์สีชมพูครับ มีบาร์บี้เด็กแถมให้ด้วย แล้วก็มีเป็นห่วงยางเป็ดครับ มีชุดของตุ๊กตาเด็กให้ด้วยนี่เห็นไหมเอ่ย เยอะมาก สามชุดเนี่ย แล้วก็มีเป็นชุดของตุ๊กตาบาร์บี้ปกติด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุด รวมที่ใส่อยู่เป็นห้าชุดครับ นี่คุ้มมากเซตนี้ เดี๋ยวให้ดู กล่องใหญ่กล่องสวยเลยนะครับ รุ่นนี้ ผม ผมสวยผมลอนสวยเลย รุ่นนี้ราคาพิเศษครับ สองร้อย บาทสำหรับ Barbie Modern Pretty Girl รุ่นนี้ สองร้อย บาทนะครับ ต่อมาจะเป็นบาร์บี้รุ่นนี้ Lovely Style ครับ เป็นบาร์บี้เจ้าหญิง เซตนี้เนี่ยมีชุดให้เยอะมากเลยนะครับ อ่า นี่สามแถวเลย หนึ่ง สอง สาม สามแถวเลย ลองดูสิครับว่าจำนวนกี่ชุดเอ่ย ดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับ นี่ ชุดเยอะไหม แล้วแต่ละชุดเนี่ยเขามีไม้แขวนเสื้อให้ด้วยครับ เอามาเล่นบ้านตุ๊กตาได้อย่างดีเลย นี่ มีมงกุฎเจ้าหญิงให้ด้วยนะครับ ในด้านเมคอัพครับนี่ เมคอัพสวยผมลอนสวยนะครับ แล้วก็เป็นชุดราตรีเจ้าหญิงอย่างดี งานข้อต่อแขนครับ เซตนี้คุ้มและขายดีมาก ลูกค้าหลายคนเนี่ยซื้อไปฝากลูกฝากหลานนะครับ เพราะว่าชุดเยอะ เด็กๆยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลย สำหรับบาร์บี้ Lovely Style ของเรา มีหลายแบบอยู่เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ ตัวนี้เป็นผมสีทองนะครับ ตัวนี้ก็สวย ให้ดูไกลๆ ชุดเยอะมากครับ ซื้อกล่องเดียวคุ้มพูดเลย เด็กๆชอบ ราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวถ้าทราบราคาแล้วจะตกใจ นี่ ชุดสวยมากเลย นี่นะครับ เมคอัพเป๊ะมาก ดูยังกับนางแบบเลยครับ ผมลอนสวยสำหรับ Barbie Lovely Style รุ่นนี้เนี่ย ราคาพิเศษเลยนะครับ เพียงกล่องละ สองร้อยยี่สิบ บาทครับเด็กๆ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะ เพียงเซตละ สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ นี่ big sale ไปเลย ต่อไปครับ ต่อไปจะเป็น Barbie Hailey นะ รุ่นนี้นี่มีแบบเยอะมากครับ แต่ว่าพี่ดุ๊กไม่ได้เอามาให้ดูทุกแบบนะ สำหรับ Barbie Hailey เนี่ย เป็นบาร์บี้ที่ขายดีอันดับต้นๆของทางร้านเลย ตอนนี้สินค้าพร้อมส่งแล้วนะครับ งานข้อต่อ นี่เป็นงานข้อต่อนะครับ มีชุดให้ถึง สาม ชุด มีสร้อยกระเป๋าครับ สองใบ แล้วก็รองเท้าด้วยอีก สอง คู่ มีต่างหูให้ด้วยนะ นี่ เมคอัพของเฮลี่เนี่ยบอกไว้เลยว่าเมคอัพสวยมาก เมคอัพเรียบๆแต่งานหรูครับ อีกสักแบบหนึ่งละกัน ชุดนี้ก็สวยครับ เป็นชุดลายดอก มีชุดแถมให้ด้วย มีสร้อยกระเป๋ารองเท้าครับ เมคอัพ เมคอัพปังมากครับ สุดๆ สำหรับราคา Barbie Hailey นะครับ อยู่ที่กล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะ ตัวนี้งานกล่องอย่างดีครับ เป็นงาน gift set อย่างดีเลย กล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ตัวนี้มีหลายแบบเช่นกันเลยครับ ต่อไปก็จะเป็น Barbie Beauty รุ่นนี้มี สาม แบบนะครับ แต่วันนี้พี่ดุ๊กมาให้ดูแค่แบบเดียวนะ รุ่นนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทเช่นกันครับ มีรองเท้าแถมให้เพียบเลยเห็นไหมเอ่ย ทั้งแผง ชุดครับแถมให้ สาม ชุดรวมที่ใส่อยู่แล้ว มีกระเป๋าด้วยนะครับ แล้วก็รองเท้าที่ใส่อยู่ อ่า แล้วก็รองเท้าแถม เซตนี้คุ้มมาก บาร์บี้บิวตี้ เซตละ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท มี สาม แบบนะเด็กๆ รุ่นนี้ รูปภาพเพิ่มเติมไปดูได้ใน Facebook เลยครับ สวยมาก อ่ะ เมคอัพ เมคอัพงาม ปิดท้ายอีกหนึ่งแบบครับ สำหรับบาร์บี้ โอ้โห เห็นไหมเอ่ย แทบจะทะลุหน้าจอเลยครับเด็กๆ รุ่นนี้เป็นบาร์บี้เจ้าหญิง พร้อมกับชุดแถมเพียบ รวมเกือบ ยี่สิบ ชุด หรือ ยี่สิบ ชุดเลยนะ มีชุดแถมให้เนี่ย ยี่สิบ ชุดเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวเจ้าหญิงเนี่ยเป็นงานข้อต่อทั้งตัว ตาแก้วสามมิติและผมหนา รุ่นนี้นะ ชุดสวยครับ งานตาแก้วสามมิติและผมหนามาก พิเศษตอนนี้แถมบาร์บี้ให้ฟรีด้วยอีกหนึ่งตัวครับนี่ แถมแล้วแถมอีกนะครับ แล้วก็ตัวเจ้าหญิงเองเนี่ยมีกระเป๋าสีม่วงๆให้ด้วยครับ กล่องใหญ่และสวยมากครับรุ่นนี้ อยากรู้ไหม อยากรู้ราคาไหมตัวนี้สินค้าใกล้หมดแล้วด้วยนะ ราคาพิเศษเลยครับสำหรับบาร์บี้เซตนี้เพียง สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเอง ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับ บาร์บี้เซตนี้เซตเบลเลอร์เซตใหญ่มากๆ เซตเดียวคุ้ม เด็กๆได้รับไปกรีดการ์ดแน่นอนตัวนี้ สามร้อยหกสิบ บาทครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ สามร้อยหกสิบ เท่านั้นเองก่อนสินค้าหมดนะอ่ะสำหรับสนใจสั่งซื้อสินค้าเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ทาง ไอ ดี Line at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ ยู หรือจะทักมาสั่งซื้อได้จากสินค้าแฟนเพจของเราเลย ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ยินดีให้บริการเสมอเลยนะสำหรับสินค้าของร้านเรา จะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ใน Facebook เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน ในคลิปหน้าถ้าเรามีสินค้าอื่นๆน่ารักอีกเยอะแยะเนี่ย เด็กๆอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับ บอกไว้คำเดียวเลยว่าสินค้าตอนนี้อัปเดตรัวๆจ้า ฝากไว้ด้วยนะครับ สินค้าพร้อมส่งทุกชิ้นเลยนะ มีค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส แยกต่างหากนะครับ น่ารักไหมทุกแบบเลย โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ